ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนอ่ามาอยู่ที่ อี พี ที่หกนะคนอ่าวันนี้ผมจะพาไปปั่นสล็อตเสือแล้วกันวันนี้เนาะอ่านี่เลยนะคนเกมนี้นะคนอ่าสามารถถอนเงินเข้า wallet ได้นะคนเป็นบัตร ทรูมันนี่ Wallet นั่นเองนะคนนะถ้าใครยังไม่รู้เนาะอ่าวันนี้ ผมจะพาไปปั่นสล็อตตัวนี้ดูนะคนเพื่อเก็บคูปองนะคนอ่าห้องแรกมันจะเก็บคูปองไม่ได้นะทุกคนแต่ว่าห้องที่สองสามารถเก็บได้นะคือ สิบ เค นะคนตรงนี้ อ่านี่เลย ว่าวันนี้มันจะแตกหรือเปล่านะทุกคนสามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะคนเกมนี้เป็นเกมฟรีจาก Google Play Store นะคนอ่ะใครที่ติดตามมาตั้งแต่ อี พี แรกนะคนถึง อี พี ห้า ก็น่าจะรู้ดีนะคนว่ามันเก็บคูปองง่ายๆนะคนงบน้อยแตกหรือเปล่าไม่ต้องเติมนะคนเกมนี้ไม่ต้องมี วี ไอ พี ก็สามารถถอนเงินได้นั่นเองนะคนอ่ะวันนี้ผมจะปรับ bet ก่อนนะคนมันไม่มีฟังก์ชันคูปองขึ้นมาเนาะ อ่ะนี่นี่มันมีตรงนี้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปพาไปปั่นเนาะ ไปดูดิ วันนี้มาในงบหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะคนดูว่ามันจะแตกหรือเปล่าเนาะ ไปที่สิบดอกก่อนแรกเลย มา มาอ่าสามพัน สามารถเอาไปเล่นกันได้นะทุกคนหาบัตรเติมเงินฟรีเนาะเกมนี้ สายฟรีก็เล่นได้ทุกคน มาแต่เสือไปทุกคน ไป ยังไม่มาทุกคน อ่ะตรงนี้นะคนจะเป็นการสะสมคูปองนะคนรับ อ่าตั้งแต่ หนึ่งพัน คูปองถึง ห้าหมื่น คูปองนะคนถ้าใครอยากจะเอาคูปองไปแลกเนาะทุกคนก็ตรงนี้เลยนะคนกดคลิกเข้าไปทันทีเนาะมันจะมีให้แลกบัตรเติมเงินอยู่นะคนอ่าเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูแล้วกันแต่วันนี้ปั่นก่อนทุกคนให้มัน สักวินหนึ่งนะคนอ่าให้มันแตกสักวินหนึ่งก็เอาแล้วเอาไปสิบดอกก่อนมา มาไหมเกมนี้ เดี๋ยวค่อยๆเพิ่มเบ็ดไปนะทุกคน สิบรอบก่อนนะคนแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วกัน ขอสักรอบพอแล้วเกมนี้ มาหรือเปล่า มาไหม ยังไม่มาไปทุกคน ครบแล้วสิบรอบนะคนปรับเบ็ดไปอีกที่ห้าพันไปเลยนะคน เอาแค่รอบเดียวพอนะคนอ่ะไปสิบก่อนนะทุกคน นี่มาแล้วทุกคนนี่ไง ดูทุกคนว่ามันแตกเท่าไหร่เนาะโอ้โหฟรี ฟรียี่สิบห้าสปินเลยทุกคนไปมา มันจะรวมไปเท่าไหร่นะคน มาไหม อ่ะหมื่นเจ็ดแล้วทุกคน ไป มาอีกเสือหนึ่งทุกคน ไม่แตกว่ะทุกคน อ้าวจะดอกห้าพันได้หมื่นเจ็ดหรอมามาหน่อยเร็ว มาหน่อยเร็ว สิบเจ็ดดอกทุกคน มา อ่าฮะ หมื่นสอง สองหมื่นสองทุกคน สองหมื่นสี่แล้วมา อ่าสามหมื่นแปดมา อ่า คงยากคงยากทุกคน อ่าห้าหมื่นเอ็ดแล้วทุกคน มา แต่อีกแปดรอบมา นี่ไง นี่ไงไม่มาอีก อ่ะหกหมื่นหกทุกคน มา มาหน่อยมา เล่นเงียบๆทุกคนวันนี้เงียบเกินทุกคน โอ้โหแตกเยอะทุกคนแสนหกเลยทุกคน มาอีกแล้ว อ่าแสนเจ็ดทุกคน ดอกห้าพันเนาะ ถ้าดอกหนักๆจะได้เยอะอยู่นะทุกคน อ่า ได้รับมาอีกหนึ่งพันคูปองนะทุกคนข้างๆเนาะ อีกรอบหนึ่งก่อน โอ้สองแสนแล้วทุกคนปาไปสองแสนละ โอเค แตกแล้วง่ายๆเลยนะทุกคน สามารถเอาไปเล่นกันได้ทุกคนเกมนี้เกมฟรีเนาะ อ่าเดี๋ยวให้มันหมดก่อนนะทุกคนสิบวินนี่ ไป มาอีกรอบไหมฟุกมาหน่อยนะ ยังไม่มาทุกคน ไป อ่ะหมดสิบรอบแล้วทุกคน โอเคทุกคน เราก็สามารถมารับอ่าคูปองตรงนี้ได้นะทุกคนนี่นี่ตรงนี้กดคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะนี่ทุกคนแล้วก็รับมาอีกหนึ่งพันคูปองอย่างนี้เลยนะทุกคน สามารถรับสูงสุดก็คือห้าหมื่นคูปองนะทุกคนอ่าสำหรับตรงนี้เนาะมันมีการแข่งขันด้วยนะทุกคนถ้าใครจะไปเล่นเนาะตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมพาออกไปดูนะ โอเค กลับก่อน อ่าได้มาที่ หนึ่งจุดสี่หก เค ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ คูปองนั่นเองนะทุกคนอ่ะก็กดรับไปเนาะตรงนี้อ่ะโอเคผมมีอยู่ สี่แสน คูปองนะคนใครนะคนที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะคนอ่ะให้มาตรงนี้ก่อนเลยนะคนนี่มันจะมีคำว่าเชิญอยู่นะคนกดเข้าไปอย่างทีเนาะ อ่ะนี่ มันจะมีคำว่าผูกอยู่นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นโค้ดโบนัสไว้ให้ตรงนี้เนาะทุกคนอ่ะใส่โค้ดเข้าไปจะได้รับหนึ่งชิปฟรีๆนะคนอ่ะเพื่อไปทำทุนต่อนั่นเองนะคนเกมนี้ไม่ต้องเติมนะคนก็คืออ่า ถ้าชิปมันหมดนะคนมันจะแจกอยู่ประมาณห้าหกรอบนะคนประมาณ ห้าพัน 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 ตลอดเนาะอ่า วี ไอ พี ก็ไม่ต้องเติมนะคนผมมี วี ไอ พี สองไว้เล่นเฉยๆนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยเพราะว่าในการถอนเงินของเขานะคนอ่าไม่ต้องมี วี ไอ พี ก็สามารถถอนเงินได้นั่นเองนะคน วี ไอ พี ก็แค่เอาชิปมาขายนะคนอ่ะเท่าที่ผมเข้าใจเนาะผมลองไปถามแอดมินแล้วถ้าใครจะขายชิปตรงนี้ก็สามารถขายได้นะคนก็คือ เอ็ม ละห้าสิบบาทนั่นเองนะคนอ่านี่นี่ชิปตรงนี้คูปองตรงนี้ก็ขายได้คูปองจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ให้กดคลิกเข้าไปตรงนี้หนึ่งที่นะคนกดเข้าไปเลยปั๊บ อ่ามันจะเด้งไปที่หน้าเว็บนะทุกคน อ่าตรงนี้ทุกคนนี่นี่นี่ตรงนี้นะคนมันจะ เป็นบัตรของ True Money Wallet แต่มัน แต่ไม่สามารถแลกได้นะทุกคนตรงนี้อ่ามันไม่สามารถแลกได้นะตรงนี้ก็คือ มีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับสามร้อยบาทนะคนถ้าใครจะเอาคูปองไปแลกนะคนให้มาตรงนี้นี่นี่ เติมเงินมือถือนะคน เติมเงินมือถือมันเขียนไว้อย่างนี้แต่มันไม่ได้ อ่าเข้ามือถือนะคนอ่ามันจะส่งเป็นบัตร True Money Wallet มาให้นี่ทุกคน อันนี้ก็ของ True Money Wallet เนาะนี่นี่ มันจะมีอ่าห้าสิบบาทเก้าสิบบาทนะคนก็จะมี เอ ไอ เอส แล้วก็ TrueMove แล้วก็ ดี แท็ก นั่นเองนะคน ตรงนี้จะเป็นบัตร True Money นะคนผมก็แลกมาหลายรอบแล้วนะคนนี่ก็คือประวัติเนาะประวัติการแลกนะคนนี่ไง ผมแลกทีละห้าสิบห้าสิบหนึ่งร้อยบาทนะคนอ่าประมาณนี้เลยมีหนึ่งร้อยครั้งเดียวนะคนอ่าประมาณนี้เลยเอาไปเล่นกันได้นะคนเกมนี้ แล้วก็อ่า ใครนะคนที่อยากจะเอาชิปไปขายนะคนอ่าชิปตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ นี่เลยทุกคนชิปตรงนี้นะคนสามารถเอาไปขายได้ก็คือ เอ็ม ละห้าสิบนะคนให้มาตรงนี้เนาะนี่นี่นี่มาตรงนี้ส่งชิปนะทุกคนกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ อ่า เรา add ไลน์ไปนะคนแล้วก็ ไปตอบถามแอดมินนะคนอ่าว่าขายชิปครับนะคนคืออ่าเขาจะบอกอยู่ว่าขายชิปเท่าไหร่เท่าไหร่นะคนอ่าถ้าเราตกลงที่จะขายนะคนก็สามารถกดส่งชิปให้เขาได้เลยตรงนี้นะคนอ่าง่ายๆเลยเกมนี้เล่นฟรีนะคนอ่านี่เลยมันจะมีพวกกิจกรรมด้วยนะคนวงล้อตรงนี้นะคนก็สามารถ ได้มาจากการเติมนะคนอ่าเติมมาปุ๊บแล้วก็สามารถมาลุ้นรับห้าสิบทูได้นะคนถ้าไม่ได้ห้าสิบทูก็ได้เหรียญไม่งั้นก็คูปองนั่นเองนะคนอ่ะตรงนี้เนาะ อ่ะก็เล่นง่ายๆดีนะคนเอาไปลองเล่นกันดูนะคนอ่าเกมนี้เนาะเป็นเกมฟรีนั่นเองนะคนก็มีเยอะนะคนมีเกมเยอะอยู่นะคนใครชอบยิงปลาก็มีนะคนยิง ปลาอ่าแล้วก็ปั่นสล็อตนะคนไฮโลไพ่อย่างนี้นะคนก็มีให้เล่นนั่นเองนะคน โอเคนะคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.